รบไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับพี่เสกสม
ยังคิดถึงเหมือนเดิมนะฮะอาจารย์
ครับก็นึกว่าการเมืองจะนิ่งแล้วแต่ก็ความวุ่นวายภายหลังจัดตั้งรัฐบาลก็ยังมีอยู่ครับพี่เสกสม
ครับครับเอาเอาภายในความวุ่นวายภายหลังจะตั้งรัฐบาลเอาเอาพรรคฝ่ายค้านก่อนก้าวไกลอาจารย์มองยังไงฮะจะจะไปได้ไกลไหม
ก็ก็ธรรมดาครับพรรควัยรุ่นและก็สิ่งสำคัญก็คือประสบการณ์ก็การจัดการภายในพรรคด้านของพรรคก้าวไกลก็ต้องพูดความจริงว่าก้าวไกลนั้นเป็นนักการเมืองหน้าใหม่แทบทั้งสิ้น
อืม อืม
ฉะนั้นประสบการณ์ทางการเมืองแล้วก็เขาเรียกว่า วัยวุฒิก็อาจจะยังไม่แข็งแกร่งมากนักอาจจะก็อาจจะมีปัญหาอย่างที่เราพบพบอยู่นะครับผมก็เชื่อว่าถ้าก้าวไกลเขาตั้งหลักตั้งสติดีๆก็ยังเดินต่อได้ครับพี่เสกสมครับ
ความระหองระแหงในพรรคหัวหน้าพรรคคนปัจจุบันคุณต๋อมชัยธวัฒน์เอาอยู่ไหมฮะ
ก็วินาทีนี้ผมก็ยังเชื่อว่าเขาเอาอยู่เพียงแต่ว่าการจัดการและก็ต้องทำเป็นต้นแบบที่ถูกต้องสิ่งที่มันเกิดชุลมุนก็คือบุคคลที่ถูกขับออกจากพรรคเขาก็ไม่ยอมเขาก็มาตอบโต้และก็อีกกลุ่มหนึ่งก็มองว่าความเสมอภาคของกรรมการบริหารพรรคหรือสสในพรรคทั้งหลายเนี่ยที่คนหนึ่งขับคนหนึ่งไม่ขับเนี่ยมันก็เกิดความเคลือบแคลงภายในพรรค
อืม อืม อืม
สิ่งนี้ผมเชื่อว่าแต่สุดท้ายนะผมเชื่อว่าพี่ต๋อมเนี่ยคุณชัยธวัฒน์เนี่ยน่าจะเอาอยู่เพราะว่าสุดท้ายมันก็ต้องเปิดเวทีคุยกันครับพรรคพรรคมันต้องเดินต่อไปพี่เสกสมครับ
อืม ครับดูเหมือนว่าสิ่งที่พรรคก้าวไกลทำเนี่ยก็ยังกับเหมือนจะทำให้เป็นมาตรฐานของพรรคการเมืองไทยเลยหรือเปล่าอาจารย์
เอาจริงๆเราย้อนกลับไปนะ
อืม
เราไม่เคยเจอพรรคการเมืองไหนที่อันนี้ผมไม่ใช่แฟนคลับพรรคก้าวไกลนะครับท่านผู้ชม
ครับ
เราไม่เคยเจอพรรคการเมืองไหนที่ที่จะกล้าตัดสินสสภายในพรรคอันนี้ไม่ใช่สมาชิกหรืออะไรนะครับนี่สสด้วยนะครับ
อืม อืม
การที่เขาขับออกหนึ่งคนเนี่ยเขาต้องสูญเสียที่นั่งหนึ่งที่นั่งเนี่ย
อืม
ผมก็ถือว่าเป็นมาตรฐานสำคัญว่าว่าไม่ต้องรอคำพิพากษาครับเมื่อสังคมตัดสินเคลือบแคลงมีคำพิพากษาจากสังคมเขาก็ดำเนินการเขาเรียกว่าตัดสินภายในพรรคทันทีผมคิดว่าเขาก็ เรียกว่าเป็นเป็นเป็นการเมืองแนวใหม่ที่ที่เขาโฆษณาไว้เพียงแต่ว่าอีกหนึ่งคนนั้นต้องหาเหตุผลตอบประชาชนให้ได้ว่าที่ที่ไม่ขับเพราะอะไรมีเหตุผลอะไรโดยเฉพาะฝ่ายเสียงข้างมากตรงนี้เสียมากกว่าครับพี่เสกสมครับ
ครับความวุ่นวุ่นภายในพรรคก้าวไกลนี่จะทำให้ให้คนที่ แอบเชียร์อยู่คิดยังไงไหมฮะกับกรณีที่เกิดขึ้น ความแตกต่างระหว่างสองสสที่ถูกกล่าวหาฮะ
ถามว่ามันมีผลต่อมวลชนไหมก็ก็ก็ยอมรับว่ามวลชนที่เป็นน้องๆวัยรุ่นผู้หญิงเนี่ย
อืม
ก็ก็ก็มีแต่แต่ในความที่เขารักก้าวไกลและอุดมการณ์ของของอ่าอ่าเขาเรียกว่าการเมืองแบบก้าวไกลเนี่ยมันมันมันยังโดนใจคนคนรุ่นใหม่อยู่เอาเอาตรงนั้นพี่เสกสมนะ
อืม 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 ครับ
มันยังคลิกแล้วก็ยังเดินหน้าทำทำในสิ่งที่ที่คนเราต้องการเรียกร้องสังคมในอุดมคติที่เป็นนโยบายของพรรคก้าวไกลครับ
อืม
ถามว่ามีผลต่อคะแนนไหมอันนี้ต้องยอมรับว่ามีผลต่อต่อคะแนนแต่ถึงขั้นเปลี่ยนใจไปเลือกพรรคอื่นไหมผมว่า ยังไม่ถึงขั้นนั้นครับพี่จิตสมครับ
ครับ
ถ้ามีเลือกตั้งระดับการเมืองระดับประเทศนะครับ
ครับ
อันนี้อันนี้ผมไม่รวมท้องถิ่นนะครับพี่จิตสมครับ
ครับครับอาจารย์มีข้อมูลว่าประมาณกลางเดือนนี้ศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัยกรณีคุณพิธาอาจารย์มองว่า สิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้ จะเป็นยังไงกับพรรคกับแฟนคลับฮะ
คือคือยิ่งยิ่งยิ่งตียิ่งโตพี่เอกสม สมมุติว่าพรรคคุณพิธาโดนตัดสิทธิ์หรือมีเหตุเป็นไปเนี่ยผมเชื่อว่ามันมันไม่ไม่ทำให้คะแนนนิยมของก้าวไกลลดลงหรอกจะกลายเป็นตีกลับระวังนะจะกลายเป็นกระแสตีกลับว่าเอ้ยนี่การแกล้งนี่คือความนิยมในตัวคุณพิธาในการติดตามของกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มที่ติดตามคุณพิธาไม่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 ได้หดหายไปเลย
อืม อืม
ยิ่งยิ่งนะพี่เสกสมนะครับ
อืม
ยิ่งรัฐบาลชุดปัจจุบันเนี่ยถ้าทำงานไม่ไม่เข้าเป้าไม่เข้าตาและชุลมุนชุลเกกันอยู่เนี่ย
อืม
ก้าวไกลก็ยังแรงอยู่นะครับไม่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 ได้เสื่อมถอยสักเท่าไหร่นะครับสังคมไทยอ่ะคนไทยนะครับ
อ่า ครับ อืม
ยิ่งยิ่งทำยิ่งความคะแนนความสงสารยิ่งตีกลับครับพี่เสกสมครับ
ครับอาจารย์ไหนๆก็มาฝั่งเพื่อไทยแล้วส่องผลงานนายกเศรษฐาหน่อยฮะหกสิบวันอาจารย์มองยังไงครับ
ค่าไฟลด
อืม
ค่าน้ำมันก็ลดลงวันนี้น้ำมันก็ลงแต่สิ่งหนึ่ง
อ่าเป็น วันนี้วันนี้เบนซินลดแล้วนะ
ครับผม
อืม
ค่าครองชีพก็เราพอเห็นจับต้องได้แต่สิ่งที่ยังเป็นไม่เป็นนามธรรมก็คือเรื่องเรื่องการเติบโตของเศรษฐกิจก็ต้องให้เวลาผมเข้าใจแต่สิ่งหนึ่งที่ชุลมุนชุลเกกันอยู่ก็คือดิจิตอลหนึ่งหนึ่งหมื่นบาท
อืม อืม อ่า
ซึ่งผมว่าตรงเนี้ยพรรคเพื่อไทยเขาก็เมาหมัดนะนี่เป็นครั้งแรกนะครับที่ผมเนี่ย ตาที่ท่านทั้งหลายถ้าตามการเมืองตั้งแต่เขาเป็นไทยรักไทยปีสี่สี่มาถึงพลังประชาชนมาถึงเพื่อไทยเนี่ยนี่เป็นครั้งแรกที่เขาตั้งรัฐบาลแล้วเขาสะดุดกับสะดุดขากับนโยบายที่เขาหาเสียงไว้
อืม อืม อืม
ปกติเขาไม่แป๊กนะพี่เสกสมนะ
ครับ
สมัยคุณยิ่งลักษณ์รถคันแรกก็ ตั้งครม.ได้แถลงนโยบายได้เขาก็เอาเลยนะ
อืม
แต่อันนี้ผมคิดว่าดิจิตอลหนึ่งหมื่นบาทเนี่ยพรรคเพื่อไทยเนี่ยถือว่าผิดฟอร์มพี่เสกสม
อืม
อันนี้พูดกันแบบตรงๆเลย
ครับ
ทำไมถึงผิดฟอร์ม
อืม
ถ้าเรามองลึกๆจริงๆเนี่ยการตั้งรัฐบาลเขารอบเนี่ยมันมันไม่เหมือนทุกรอบ
อ่า
คือเขาภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าโดนพรรคร่วมขี่เยอะ
อ่า
พี่เสกสมก็ดูสิกระทรวงสำคัญอยู่ที่ไหนอ่ะ
พักเยอะมาก อืม
ใช่ไหมฮะ
อืม
ขนาดขนาดกระทรวงเกษตรอ่ะส่งคนไปเป็นรัฐมนตรีช่วยเขายังแบ่งกรมให้ดูนิดเดียวอ่ะพี่เสกสม
อืม
ที่ทะเลาะกันอยู่เนี่ย
อืม
เขาจึงไม่เป็นตัวตัวเองผมมองว่าพรรคเพื่อไทยรอบเนี้ยไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเองจะกลับมา top form แบบเดิมดังที่เราเห็นไหม
อืม
ผมว่าไม่เต็มร้อยอ่ะพี่เสกสม
ครับ
ตอนนี้พรรคเพื่อไทยต้องหาคำตอบตอบสังคมไม่ได้ว่าจะเอายังไงกับเงินดิจิตอลหนึ่งหมื่นบาทจะเดินหน้าจะแก้วิธีหรือจะถอยก็ต้องก็ต้องกล้าบอกสังคมไม่งั้นผมคิดว่าอันนี้ผมผมพูดในระหว่างที่อีกสามปีกว่าจะเลือกตั้งนะยกเว้นมีอุบัติเหตุทางการเมือง
ครับ
ไม่งั้นคะแนนนิยมพรรคเพื่อไทยนั้นตกแน่ครับอย่าไปคิดว่าก้าวไกลมีเรื่องภายในพรรคแล้วเพื่อไทยจะแรงขึ้นอย่าไปมองตรงนั้นนะครับ
ครับ ครับ
ผมคิดว่าก้าวไกลเขาก็ไม่ได้ไม่ได้แรงลดน้อยลงครับพี่เสกสมครับ
ครับอาจารย์มองปรากฏการณ์นายกลงพื้นที่ อี อี ซี ภาคตะวันออกหน่อยเพราะว่า อี ซี เนี่ยเป็นโครงการที่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ส่งเสริมไว้แต่ว่าคือที่ผ่านมาเราไม่ค่อยได้เห็นภาพปรากฏการณ์ของรัฐบาลเก่าทำอะไรไว้รัฐบาลใหม่จะมาสานต่อแต่แต่รอบนี้เราได้เห็นเกิดอะไรขึ้นฮะ
โอ้อย่าว่าแต่ อี อี ซี เลยครับพี่เสกสมเห็นภาพที่คุณประยุทธ์ทักทายครอบครัวคุณทักษิณไหมฮะ
เออเกิดอะไรขึ้น
แม้ การการการตั้งรัฐบาลชุดนี้ในอดีตอาจจะขัดแย้งกันรุนแรงแต่การตั้งรัฐบาลครั้งนี้สำเร็จก็เพราะการเขาเรียกว่ารอมชอมได้
อืม อืม
ของฝ่ายพลเอกประยุทธ์กับคุณทักษิณ
อืม
ฉะนั้นแล้วนโยบายของคุณประยุทธ์ทำไว้ก็คงไม่ทิ้ง
อืม
แต่การที่คุณเศรษฐามาดู อี อี ซี เนี่ย อี อี ซี ปัจจุบันเนี่ยมันยังมองภาพไม่เป็นรูปธรรมคนยังมาลงทุนน้อย
อืม
โจทย์ที่พรรคเพื่อไทยจะต้องสานต่อทำให้ได้คือดึงผู้ลงทุนมาให้มันจับต้องได้ให้เศรษฐกิจมันโตจริงๆ
อืม
ไม่งั้นก็จะกลายเป็นภาครัฐอ่ะจังหวัดผมเนี่ย อี อี ซี โดยตรงเลยพี่เสกสมจังหวัดฉะเชิงเทราเนี่ย
อ่า อ่า
กลายเป็นภาครัฐเต้นฝ่ายเดียวนะพี่เสกสมนะ
อืม
อ้าง อี อี ซี อี อี ซี แต่เรายังไม่เห็นภาพเอกชนเขามันยังมามาลงทุนเลย
อืม
ตรงนี้แหละครับคุณเศรษฐาเนี่ยมาเห็นหน้างานแล้วคุณเศรษฐาต้องทำหน้าที่เป็นเซลล์ในการดึงคนมาลงทุนไม่งั้นถ้าเศรษฐกิจไม่เติบโตนั้นสิ่งที่เป็นสิ่งถนัดของพรรคเพื่อไทยเป็นจุดขายของพรรคเพื่อไทยมันจะขายไม่ออกครับพี่เสกสมครับ
ครับครับการไปพบปะผู้นำใน อาเซียนและก็ต่างประเทศน่าน่าจะเป็นสัญญาณที่ดีไหมฮะ
เป็นสัญญาณที่ดีครับเป็นการฟื้นฟูความสัมพันธ์ระหว่างประเทศด้วยและก็เป็นการเขาเรียกว่านายกก็ก็ก็อย่างที่ผมบอกครับนายกรัฐมนตรีสมัยใหม่นะท่านผู้ชมนะต้องทำหน้าที่เป็นเซลล์
อืม
เซลล์ในความหมายคือไปพบปะผู้คนดึงเข้ามาลงทุนดึงเข้ามาท่องเที่ยวเอาของไปขาย
อืม
นะครับเราต้องเราอยู่กับโลกประเทศต่างๆเราไม่ได้อยู่คนเดียวแบบ ไม่ไม่ได้แล้ว
อืม
แล้วคุณเศรษฐาก็ต้องก็ต้องขยันหน่อยผมเข้าใจครับสังคมก็กดดันและก็จับตาคุณเศรษฐาและเพราะว่ามันมีหลายอย่างที่คุณเศรษฐาต้องพิสูจน์ตัวเองแม้กระทั่งการมองว่าเป็นนายกนอมินีหรือไม่ตรงเนี้ยคุณเศรษฐาต้องพิสูจน์ตัวเองและสิ่งสำคัญนะพี่เสกสมนะ
ครับ
การควบคุมอารมณ์
อืม
คุณเศรษฐาต้องระมัดระวังเพราะตอนเนี้ยคุณเศรษฐาไม่ใช่เป็นเจ้าของแสนสิริแล้ว
ครับ
คุณเศรษฐาคือนายกรัฐมนตรีของทุกคนในประเทศครับพี่เสกสมครับ
ครับ อาจารย์ให้ประเมินบุคลิกโดยรวมนายกหน่อยอาจารย์มองยังไงฮะ คนนี้
อ่าก็ ภาพรวมก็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 ต้องก็ต้องถือว่าใช้ได้ก่อนพี่เสกสม
อืม
ก็ยังเขาก็ยังโอเคบุคลิกการเป็นผู้นำแต่ก็ต้องอย่างที่ผมบอกครับการเป็นนายกรัฐมนตรีนั้นก็ต้องใจเย็นลงนิดนึง
อืม
บางทีสื่อมวลชนเขาถามเขาแย่อะไรก็ต้องก็ต้องอดทนเพราะว่าท่านเป็นนายกอะครับความเดือดร้อนของประเทศมันเยอะสื่อก็เป็นเป็นตัวแทนของประชาชนเขาถามเขาซักอะไรก็ต้องก็ต้องอดทนนะครับบางทีบางทีคือเราเคยว่าพลเอกประยุทธ์อะครับ
ครับ
เราอย่าไปทำอะไรในสิ่งที่เราเคยว่าเขาไว้อันนี้ครับก็เบื้องต้นผมถือว่าให้ให้ผ่านให้ให้โอกาสนายกทำงานครับ
ครับอาจารย์มีข้อมูลออกมานิดนึงโหนวาริน บอกว่าปีหน้าผู้ดูแลประเทศตัวจริงจะกลับมาหลายคนงงและก็ตีความกันค่อนข้างเยอะ
อ๋อไม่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 ต้องโหนวารินครับโหนเสกสมกับโหนนพพรก็พูดได้ คือคือคือนี่แหละครับที่เขามองว่าคุณเศรษฐาเป็นนอมินีหรือไม่
อืม
ภาพเนี่ยเขาก็จับที่พูดคำนี้ก็ต้องมองกลับไปที่คุณทักษิณ
อืม
มองไปที่การเปลี่ยนผ่านหัวหน้าพรรคของพรรคเพื่อไทย
อืม
สัญญาณที่โหนวารินพูดไม่ต้องจับดาวอะไรหรอกครับจับการที่พรรคเพื่อไทยเปลี่ยนตัวหัวหน้าพรรคจากคุณอุ๊งอิ๊งบางคนนักวิเคราะห์บางคนก็บอกว่าเดี๋ยวตัวจริงเขาจะมานะนายกตัวจริงเขาจะมา
อืม
ก็เป็นการพยากรณ์แต่ผมเชื่อว่ามันสิ่งเหล่านี้เขาพยากรณ์จากสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็ไม่ได้ใช่ดวงดาวอะไรหรอกครับผมพูดกันแบบตรงๆเนี่ยท่านผู้ชมไม่ต้องอ้อมค้อมครับ
ครับ
คงหมายถึงเจ้าของพรรคเพื่อไทยตัวจริงครับพี่สม
ครับครับอาจารย์นิดนึงคือที่ผ่านมาเราได้เห็นการเปลี่ยนผ่านรัฐบาลแล้วที่ผ่านมาก็คือ คือส่วนใหญ่จะจะแก้แค้นอ่ะแต่รอบนี้ไม่ค่อยได้เห็นนะ
แก้แค้นได้ยังไงพี่เสกสมก็เพราะเขารอมชอมกัน พอก็สวพลเอกประยุทธ์ยกมือให้คุณเศรษฐาเกือบทั้งหมดอ่ะพี่เสกสม
อ่า อ่าอืม
และภาพที่คุณเอกประยุทธ์พลเอกประยุทธ์ที่ผมเล่าให้ฟังมาเจอครอบครัวชินวัตรและก็
อืม
ทักทายกันอย่างเป็นกันเองนั้นมันสะท้อนให้เห็นว่าเขาปรับความเข้าใจและเขา เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแล้วฉะนั้นแล้วการไปแก้แค้นไปล้างแค้น
อืม
รัฐบาลในอดีตนั้นผมคิดว่าคงไม่เกิดขึ้นครับ
เอา
เพราะว่าแล้วก็ครับครับพี่เสกสมเชิญฮะ
อาจารย์แล้วไอ้ไอ้เกือบยี่สิบปีที่สิบกว่าปีเกือบยี่สิบปีที่ผ่านมามันเกิดอะไรขึ้นน่ะ
อ๋อไม่เป็นไรครับข้างบ้านเราเคยทะเลาะกันวันนี้เรารักกันก็ได้ครับพี่เสกสมเพราะว่าเราต้องเดินหน้าต่อไปเพราะว่าพรรคเพื่อไทยก็คงเรียนรู้แล้วว่าการแก้แค้นการทำลายล้างกันทางการเมืองสุดท้ายจะเกิดอะไรขึ้น
อืม
เขาก็ปรับตัวเขาพี่เสกสมและก็พลเอกประยุทธ์ก็ยังมีบารมีในกองทัพอยู่แม้จะเกษียณแม้จะพ้นตำแหน่งจากนายกแล้ว
อืม
ฉะนั้นแล้วพรรคเพื่อไทยจึงพยายามเป็นเป็นเป็นมิตรกับกองทัพไงพี่เสกสมดูอย่างกรณียุบกอรมนเห็นไหมฮะ
อืม อ่า
โอเคล่ะผมให้ความเป็นธรรมเพราะว่าเพื่อไทยเขาไม่อยู่ในนโยบายแต่สิ่งหนึ่งที่เขาแสดงออกที่เราพบก็คือว่าเขาลอมชอมกับฝ่ายกองทัพฝ่ายความมั่นคงและก็เรื่องปฏิรูปกองทัพเขาก็ทำแบบอ่าไม่ค่อยเป็นค่อยไป
ครับ เออ ค่อยเป็นค่อยไป
แล้วก็ประกอบกับเรื่องซื้ออาวุธเห็นไหมพี่สม
อืม อืมอืม
เขาไม่ได้บอกว่าเขาไม่เอาเลยนะเขาอาจจะเป็นแก้ไขเช่นไปเปลี่ยนไปเอาอย่างอื่นที่มันเหมาะสมแต่แล้วมันสิ่งภาพที่มันเห็นคืออ่าพรรคเพื่อไทยกับกลุ่มคู่ขัดแย้งเก่าตอนนี้เราหายโกรธกันแล้วครับเป็นเพื่อนกันครับพี่เอกสม
อืม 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 อืมอืมอ่ะเดี๋ยวรอดูต่อแล้วกันนะครับขอบพระคุณอาจารย์นะครับ
ครับครับด้วยความยินดีครับพี่เอกสมท่านผู้ชมสวัสดีครับ
ครับครับครับขอบพระคุณมากครับก็ห่างหายกัน